โอเคครับวันนี้เราจะมาขี่ เค อาร์ ล้อแม็กนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ของน้องบอสนะครับโอเคครับ สตาร์ทยางมันเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมโอเค มันขี่ได้สูงสุดเท่าไหร่คันเนี้ย
เคยขี่ถึงร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบปัดชุ โอเค เดี๋ยวไปลองแป๊บนึงนะโอเค หืม โอเค ลองรถนอกแป๊บนึง โอเคนะครับ โหหนักอยู่นะ เห็นมันเพียวๆแต่มันก็หนักอยู่นะ ขี่เบาๆนะครับไม่ค่อยอยากขี่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวมีคนดราม่านะว่าเอารถคนอื่นมาอัดนะครับ ตอนนี้ขึ้นร้อยสามแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ รอบขึ้นไวมาก เดี๋ยววนกลับดีกว่านะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ก็ฝากหลายๆคนที่ว่าให้รีวิว เค อาร์ ให้ดูนะครับให้ลองขี่โอเคนะครับมาขี่ให้ดูแล้ว ได้ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ โอ้ยขี่มันมากอ่ะ สองจังหวะนี้รอบขึ้นไวสุดๆ โอเคนะครับ เอาร้อยสี่สิบพอนะครับ เกรงใจเจ้าของรถด้วยนะครับ ที่จริงน้องว่าบิดได้ร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับ เตรียมกลับ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดน้องซื้อมาสามหมื่นมั้งนะครับ น่าจะสามหมื่น ก็เอามาซ่อมบ้างเล็กๆน้อยๆ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะกับรถ เอาเอาเอาใจเย็นป้าใจเย็น โอเคนะครับ ได้รับชมแล้วเนาะ เค อาร์ นะครับ มาลองขี่ดูแล้ว ก็ได้ใจกันไปนะครับ โหรอบขึ้นไวสุดยอดเลย สุดๆนะครับ สุดๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็กดติดตามกดไลค์กันด้วย แล้วเจอกันรถใหม่ปีหน้านะครับ